สวัสดีครับ แล้ววันนี้คุณผู้ชมกำลังรับชมรายการเที่ยวตามทิศกับผมทิศเอ็มและ
ตาม ผมทิศก้องครับ
โดยวันนี้ผมจะพาพี่ก้องหรือทิศก้องของเรานั่นเองมารับชมบรรยากาศหรือสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของอาหารไทย สถานที่ท่องเที่ยว แล้ววันนี้พิเศษมากๆ เราจะไปสถานที่ท่องเที่ยวลับกัน โดยบางคนยังไม่รู้เลยว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทย
พี่ก็ไม่รู้
ผมก็เพิ่งจะรู้เหมือนกัน โดยผมหาข้อมูลมาแล้วว่าพี่ต้องชอบแน่ๆโดยปกตินี้พี่ก้องนี่คือเที่ยวอยุธยานี่คือไปที่ไหนบ้าง
อ่า ปกติพี่เป็นคนไม่ชอบเที่ยวอ่ะพี่ก็อยู่บ้านอย่างเดียวแหละ
เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยววันนี้แหละ
อ่า
แล้วผมมั่นใจว่าพี่ก้องต้องชอบแน่ๆ เพราะบางคนยังไม่รู้เลยว่ามีอยู่
อ่า
เพราะฉะนั้นอยากรู้ใช่ไหมเป็นยังไง
แน่นอนครับ
ไปดูดีกว่าไปเปิดทิศสุด unseen ไปกันเลย
ตามพระราชพงศาวดารกรุงเก่า กล่าวว่า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา ทรงเป็นผู้สร้างวัดมเหยงคณ์ขึ้น วัดมีความเจริญรุ่งเรือง สืบเนื่องมานานหลายร้อยปี กระทั่งมารกร้างและต้องทำการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ ในสมัยพระเจ้าท้ายสระ และรุ่งเรืองสืบมาถึงวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2310 วัดมเหยงคณ์ก็ได้ถูกทำลายและปล่อยให้ทิ้งร้างอีกครั้ง
พี่ก้องรู้ไหมครับว่าวัดมเหยงเนี่ยอยู่ทางทิศไหน
ถ้าให้พี่เดานะ พี่ว่าทิศเหนือ
คนละทิศเลยพี่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อยู่แถวเขตนอกเมืองทางทิศตะวันออก
อ่าแล้ว ชื่อวัดเนี่ยชื่อว่าวัดอะไรนะวัดมเหยงใช่ไหม่
วัดมเหยงใช
พี่แอบสงสัยว่าแบบคือทุกคำอ่ะมันจะมีความหมายของมัน
ถูก
แสดงว่าชื่อวัดก็ต้องมีความหมายพี่อยากรู้ว่า คำว่ามเหยงอ่ะมันมีความหมายว่าอะไร
จากที่ผมศึกษาค้นคว้ามามากกว่า10 ปีนะพี่นะ ต้องบอกเลยว่า มเหยงมีอีกชื่อหนึ่งนะ
อ่า
มหิยงเป็นอีกชื่อหนึ่งของเขา
อ่า
โดยมีความหมายว่าภูเขาหรือเนินดินนั่นเอง
อ๋อที่สูงอะไรประมาณนี้
ถูกต้องครับ และตอนนี้ครับเราอยู่ในอุโบสถที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันแล้วนะฮะและที่เห็นตรงนี้คือหลวงพ่อหินทรายศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระประธานของพระอุโบสถแห่งนี้อีกด้วย จุดสังเกตง่ายๆครับพี่ก้องคือจุดแตกหักบริเวณคอของท่านนั่นเอง
อ๋อแบบคือมันผุพังตามกาลเวลาใช่ไหม
ใช่เพราะมีเวลาผ่านมา100 ปีแล้วนะฮะพี่ก้องเห็นเนี้ย
โอ้โห แบบว่าเชื่อบอกเลยว่าความขลังนี่แบบเต็มใครที่เป็นสายมูหรือว่าอยาก
สุด
บูชาสักการะก็บอกได้เลยว่าท่านพ่อก็เป็นอีกหนึ่งท่านเหมือนกันที่ขลังเช่นเดียวกัน
ขลังครับผมและเขายังสันนิษฐานอีกด้วยว่าเป็นจุดพับพาของพระเจ้าหงสาวดี
โอ้
นี่พี่ก้องจุดสังเกตที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งฮะ บริเวณเสาทรงแปดเหลี่ยมนี่ฮะซึ่งเขามีความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เป็นผู้สั่งให้สร้างในสมัยนั้นครับผม
สูงมากเลยตอนนี้
สูงจริงๆพี่ก้องเทียบกับผมนี่คนละไซส์เลย
<laughs> โอเคเอาเป็นว่า มีที่น่าสนใจกว่านี้อีกไหม
บริเวณวัดนี้ยังมีอีกเยอะฮะเพราะฉะนั้นจะรอช้าอยู่ใหญ่
ใช่ ไป
ไปดีกว่า
ไปกันเลย โอ้โหน้องเอ็มแบบว่าเมื่อกี้ข้างในก็สวยใช่ไหมดูข้างนอกสิข้างนอกก็สวยแล้วแบบ
สวยฮะ
ถ้าพี่สังเกตไม่ผิดอ่ะมันเป็นเหมือนกับเรือใช่ไหม
ใช่มากเลยฮะที่เราเห็นอยู่นี่คือสถาปัตยกรรมในสมัยอยุธยานะส่วนใหญ่จะมีลักษณะคล้อยไปทางท้องเรือสำเภาฮะ ซึ่งเขามีความเชื่อนะพี่ก้องว่าเรือเนี่ยมันไม่ได้ขนแค่สินค้านะ
อ๋อ อืม
มันยังขนสัตว์ได้ด้วย
อ๋อ
เขาก็เลยมีความเชื่อว่ามันสามารถขนสรรพสิ่งหรือสรรพสัตว์ให้ไปสู่นิพพานได้หรือไปสู่สวรรค์ได้นั่นเองครับพี่ก้อง
อ๋อเป็นความเชื่อของคนโบราณใช่ไหม
ถูกต้องฮะ
อ่าต่ออันนั้นใช่ไหมที่เราจะไปที่ต่อไป
นะรู้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้พี่เห็นมันดูแบบ ใหญ่ดีอะ
นั่นแหละยังไม่บอกแล้วกันถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปดูพร้อมกันดีกว่าไป
โอเค
แล้วตอนนี้นะพี่ก้องเราได้มาอยู่ที่เจดีย์ช้างล้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นที่เดียวนะครับที่มีศักราชการสร้างชัดเจนในสมัยอยุธยาตอนต้นอีกด้วยครับพี่ก้อง
โอ้โห นานมาก
นานมากแล้วผมต้องบอกเลยว่า เจดีย์ช้างล้อมเนี่ยมีเพียง3แห่งในประเทศไทย
ๆแค่สามเองเหรอ
ถูกต้องคือวัดมเห
มเหยงนี่ไงที่จังหวัดนี้
ถูกต้องณจังหวัดอยุธยาครับและ 2กับ3ก็คือจังหวัดสุโขทัยคือวัดช้างล้อมและวัดช้างรอบที่จังหวัด
อ่า กำแพงเพชรอ่า
กำแพงเพชร นั่นเองฮะ
แม่ก็อยากให้ทุกคนแบบมากันเยอะๆนะครับผมเพราะว่ามันมีแค่3แห่งอะจากซึ่งประเทศไทยเรามี77แห่งใช่ไหมก็คือมันเป็นไฮไลท์มากๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ถูกต้อง และอีกอย่างที่สำคัญนะถึงแม้ว่ายังไม่ปรากฏชัดเจนว่าวัดมเหยงเนี่ยสร้างในสมัยไหน
อ่า
แต่ว่าสมัยของพระเจ้าท้ายสระนะฮะได้ทรงให้สร้างตำหนักกำมะเลียงขึ้นมาเพื่อปฏิสังขรณ์ด้วยพระองค์เองถึง3ปีอีกด้วยครับพี่ก้อง
อ๋อก็คือแบบเขาแบบมาทนุบำรุงใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่าเอาเป็นว่า เราขึ้นไปหาที่เซลฟี่กันดีไหม
ก็ดีนะพี่ก้องนะมาถึงขนาดนี้จะรอช้าอยู่ใหญ่
ไป นี่ไงก็จะเห็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี เสาของเจดีที่หัก
ถูกต้องฮะ
ผุพังไปบ้าง
แต่ก็สวยมากๆนะถึงจะผ่านมาหลายร้อยปีแล้วแต่ยังสภาพดูดีอยู่เลย
สวยมาก ใช่เรียกว่าเป็นโบราณอะไรนะ
สถาน
เออโบราณสถานก็ได้
ถูกครับ
แล้วพี่อยากรู้อ่ะไอ้รูปแบบการสร้าง
อือฮึ
ใช่ไหมเหมือนกับมาจากจังหวัดไอ้มาจากอะไรนะเจดีย์ชัยใช่ไหม
เจดีย์ชัยใช่ฮะ
ใช่เหมือนพี่หาแบบ อ่านมันมีประวัติให้อ่านเมื่อกี้แล้วพี่เห็นว่า มาจากเจดีย์ชัยที่จังหวัดอะไรนะ
ลังกาฮะที่ประเทศศรีลังกานั่นเองเฮ้ยถือว่าพี่ก้องนี่มีความรู้เบื้องต้นมาพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ที่ อ๋อ เป็นไง สคริปต์ให้อ่านเมื่อกี้พี่ก็อ่านหมดละ
อ้าวหลุดหมดเลยสิอย่างเงี้ย
<laughs> ลืมหมดเลย
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้อง เป็นไงสวยไหม
มันคืออะไรนี่
ปลาตะเพียนสารไงหูเห็นเป็นอะไรนะ
ปลาอะไรนะ
ปลาตะเพียนสารฮะ
ปลาตะเพียนเหรอ
ถูกต้อง
เฮ้ยมันทำให้พี่แบบนึกถึงตอนเด็กๆมากเลยอะ
ทำไมพี่ก้อง
เหมือนกับว่าตอนเด็กๆอะแม่พี่ซื้อมาแบบแต่งบ้านบ้างแล้วก็ซื้อมาให้ พี่เล่นบ้างอะแบบมันทำให้นึกถึงแบบ
โหพอพี่พูดมาอย่างนี้แล้วทำให้ผมนึกขึ้นได้เลยว่าพี่รู้ไหมว่าที่เนี่ยเป็นที่แห่งแรก
อ่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นของการสานปลาตะเพียนเลยนะพี่รู้เปล่า
อ๋ออันนี้เหรอปลาตะเพียนมาจากที่นี่
ถูกต้อง ถูกต้องและถ้าเกิดคุณผู้ชมและพี่ก้องอยากรู้เรื่องการสานปลาตะเพียนใบลานไปชมกันต่อกับช่วง
รอบรู้เรื่อง unseen ครับผม
จัดไป
ปลาตะเพียนสานใบลาน เป็นอาชีพเก่าแก่ที่ทำสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนานกว่า 100 ปี โดยชาวไทยมุสลิมซึ่งล่องเรือขายเครื่องเทศอยู่ตามแม่น้ำเจ้าพระยา ได้เป็นผู้ประดิษฐ์ปลาตะเพียนสานใบลานขึ้นเป็นครั้งแรก โดยได้ริเริ่มนำใบลานแห้งมาสานเป็นรูปปลาตะเพียน แล้วผูกเป็นพวงแขวนไว้เหนือเปล เพื่อให้เด็กอ่อนดูเล่น และถือเป็นคำอวยพรให้เด็กเติบโตมีฐานะร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ ร่างกายแข็งแรง โดยใช้วัสดุจากท้องถิ่นก็คือใบลาน เมื่อก่อนทำขึ้นเพื่อแขวนประดับบ้านเรือนให้สวยงาม ต่อมามีผู้นิยมซื้อปลาตะเพียนใบลานไปแขวนไว้ในบ้านมากขึ้น และมีการพัฒนารูปแบบลวดลายต่างๆ ให้มีสีสันสวยงามมากขึ้นตามยุคสมัย และอำเภอบ้านหัวแหลมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็คือสถานที่แห่งแรกที่เริ่มผลิตปลาตะเพียนสานใบลานขึ้นมาครับ
โอเคครับหลังจากที่เราได้เที่ยวที่วัดมเหยงมาพอสมควรแล้วนะพี่ก้องเนาะ
อืม
พี่ก้องอยากไปเปิด unseen ที่ทิศไหนต่อฮะ
เอาเป็นทิศใต้ดีกว่าพี่เป็นคนใต้ครับผมคนใต้อะคนใต้รู้จักไหม <laughs> แต่ว่า
เอ้ย รู้จักอยู่
เที่ยวที่ต่อไปอ่ะพี่ขอกินได้ไหมพี่หิวข้าวตอนนี้หิวข้าวมาก
อ้าว พูดเรื่องของกินพอดีเลยสิพี่
อะ
ผมมีเมนูที่พิเศษสุดๆต้องบอกว่า unseen มากๆที่พี่ก้องและคุณผู้ชมไม่มีใครรู้แน่นอนว่าเป็นเมนูอะไร และถ้าอยากรู้แล้วก็ไปต่อกับช่วงกินตามทิศกันเลยฮะ
โอ้เวอร์ไหมเวอร์ไปไหมเวอร์ไปไหม
เวอร์ตลอดแล้วเราอะ
โอเค
แล้ววันนี้ครับพี่ก้องเรามาอยู่กับร้านสำเภานาวากันแล้วครับ
ครับผม อ่าวันนี้แบบน้องเอ็มมีแบบเมนูอะไรแบบแนะนำพี่ไหม
มีแน่นอนครับเพราะวันนี้เรามาล่าเมนูสุด unseen อย่างที่บอก
อ่า
พอเดาได้ไหมว่าไหน
ช่วงแรกปลาตะเพียนเกี่ยวกับปลาตะเพียน
ใช่ ถูกต้อง
ต้องนี่แน่นอนครับใช่ไหม
ยังไม่ถูกนะ
ยังไม่ถูกเหรอ
ยังไม่ถูกใช่
อันนี้ครับมันดูเยอะดี
อ๋ออันนี้หิวใช่ไหมนะ
<laughs>
<laughs> ยังไม่ถูกฮะ ก็เดาจนถูกแหละเหลืออันเดียวละถูกต้องเหลืออันเดียวก็คือแกงเหงาหงอดนั่นเองครับเมนูนี้
สุดท้ายแล้วแหละ แกงเหงางอเหรอ
ชื่อแปลกไหม
ชื่อแปลกมากแต่เหมือนแกงส้มบ้านเรามากกว่าตอนนี้
ใช่ครับมีความคล้ายคลึงแต่ว่าน้ำของเขาเนี่ยจะมีความใสกว่าครับพี่ก้อง
อ่าเออว่ะใช่จริงด้วยแล้วก็เหมือนกับแกงส้มมันไม่มีใบอะไรนะอันนี้
ใช่ไหม โหระพา
อ๋อโหระพา
แล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าแกงเหงาหงอดเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเขามีมานานเป็นร้อยปีเลยนะพี่ก้อง
โอ้โหเป็นแกงโบราณด้วยใช่ไหม
ใช่แต่คนน่ะไม่ค่อยรู้จักเลยไม่ค่อยนิยมทานกัน
อ่า
ทั้งที่มีรสชาติอร่อยไม่แพ้กับชาติใดเลย
แกงเหงาหงอดนะครับเป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ถือว่าเป็นอาหารสุขภาพของเจ้านายในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นตัวแทนของอาหารสมัยอยุธยาที่มีหลักฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากซุปบูยาเบสของโปรตุเกสครับ แกงเหงาหงอดเป็นแกงไทยชนิดหนึ่ง ปรุงแบบพริกแกงส้ม มีพริกชี้ฟ้า หอมแดงกระเทียม มาผสมกับกะปิเป็นแกงชนิดใหม่ วิธีปรุงก็คือนำพริกแกงไปละลายกับน้ำแล้วเอามากรองเอาแต่น้ำ นำไปต้มจนเดือดแล้วค่อยใส่ปลา การปรุงรสเนี่ยแบบโบราณนะครับ มีมะนาว มีมะกรูด เกลือ ไม่มีการใช้น้ำตาลตัดรสหวาน และตบท้ายด้วยใบโหระพาก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วนอกจากแกงเหงาหงอดใช่ไหมน้องเอมและอีกสองเมนูล่ะครับ
ใช่ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็น signature ของทางร้านเลยทีเดียวนะสองเมนูเนี้ย
อ่า
เอ อแล้วก็คือปลาตะเพียนต้มเค็มโบราณครับแล้วก็ข้าวปิ้งเรือสำเภานั่นเอง
อันนี้ อ่า อ๋อแบบเหมือนกับเมนูแบบโบราณเหมือนกันใช่ไหม signature ของทางร้านด้วย
ถูกต้องครับ พูดมาขนาดนี้รู้เลยว่าพี่ก้องนี่น่าจะหิวแล้วใช่ไหมฮะ
หิวแล้วล่ะกินกันเลยดีกว่าไหม
จัดสิลอย
มาครับผม
มามามา
อร่อย
ใช่ไหม
มันเหมือนกับ แกงส้มแบบแล้วก็แกงป่าสำหรับพี่นะ
ใช่ไหม แต่ผมว่านะมันมีรสชาติที่แบบจัดจ้านกว่าหรือเปล่า นะ
ใช่ใช่
เออต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากเขาจะมีดีที่รสชาติแล้วอ่ะยังมีดีที่ประโยชน์และ
อืม
สารอาหารในนี้มันก็เยอะมากๆด้วยนะ
อ๋อแบบมีประโยชน์ด้วย
ใช่ให้ทายว่ามีอะไรบ้าง จากเท่าที่ดู
สมุนไพรเหรอ
ใช่ครับ
แน่นอนครับโหระพา
โหระพานี่ดูแปลกใช่ไหมเพราะว่าเขาคง
<laughs> ใช่
concept หรือความดั้งเดิมของบูยาแบสนั่นเองฮะ
บูยาเบส
ใช่ นั่นคือต้นตำรับเลยนะ
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ส่วนประโยชน์ของเขานะฮะก็จะมีคลายหนาวครับแล้วก็ทำให้เลือดลมน่ะไหลเวียนดีขึ้น
อ๋อเป็นยาได้ด้วยเหมือนกัน
แล้วก็มีโปรตีนจากเนื้อปลาเนื้ออ่อนอีก
นี่
นี่ประโยชน์เยอะ ไหนๆก็ลอง unseen ละเรามาลอง signature ต่อเลยไหม
มาครับผม
มาเดี๋ยวผมตักให้
อันไหนครับอันไหนก่อน
เอาไข่ก่อนละกันกินข้าวไหมฮะ
กินข้าวครับผมหิวมากตอนนี้
นี่ครับ ข้าวต้องบอกเลยว่าข้าวนี่ คลุกมาได้นัวมากนะพี่ก้องนะ
ขอบคุณครับผม
เอาไข่ได้ไหมไข่ได้ไหมครับ
ได้ผมพี่ชอบกินไข่อยู่แล้ว
ไข่ไก่
มัน ใช่ครับผมมันมีโปรตีนใช่ไหมเราออกกำลังกายไงเราต้องมีโปรตีนเยอะๆใช่ครับผม
อ๋อ <laughs> อ๋อปกตินี่ weight training ใช่ไหมครับ อร่อยทุกเมนูเลยอะ เลือกไม่ถูกแล้วตอนนี้จริงๆนะ มันกินกันไม่ลงเลยนะ
Signature ก็อร่อย unseen ก็อร่อย
เหลืออีกอันหนึ่งที่เรายังไม่กินนะครับพี่ก้อง
นี่ใช่ไหมครับปลาตะเพียนอะไรใช่ไหม
ใช่ครับมาดูน้องตักส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะอร่อยที่สุดส่วนหัวครับ <laughs> ส่วนหางนั่นเองฮะขออนุญาตเบะนะโอ้โห เนื้อจุยซี่มากพี่ก้อง โอ้
<laughs>
โหมันลุยมากพี่ก้อง
โอ้โหนี่มาก
ใช่ไหม ไหนขอชิมหน่อยแล้วกัน
ไปนะครับ
แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ
นุ่มมากอร่อยด้วย
แค่แบบโดนผนังปากปั๊บมันก็ จุยซี่มาก ผมพูดไม่ออกเลยตอนเนี้ย
กินอย่างเดียว
<laughs> ถูกต้องมันอร่อยจริงๆกันนิดหน่อย
หิวด้วย ถึงพี่อ่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างครับพี่ก้องกับการกินตามทิศกับเราในเมื่อกี้ฮะ
บอกเลยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์สำหรับการกินอาหารของพี่มากเลยเพราะว่าอันนี้พี่ก็ไม่เคยกินใช่ไหม
แปลกใหม่เลยใช่ไหม
ใช่แปลกใหม่ครับผมอันนี้ก็ไม่เคยกิน
ถูกต้อง
ครับผมอันนี้ก็ เขาเรียกว่าอยากให้ทุกคนมากินเลยดีกว่ามันเป็น
ไหนๆก็อย่างนี้แหละที่เชิญชวนคนหน่อยดีกว่า
โอเคครับผมถ้าใครแบบอยากลองแบบเขาเรียกว่าหาเมนูใหม่ๆกินเบื่อเมนูเดิมๆอยากลองอะไรใหม่ๆก็นี่เลยครับแกงเหงาหงอเป็นแกงที่อร่อยไม่แพ้กันเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
มีรสชาติเผ็ดร้อนรสจัดเหมาะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือมีประโยชน์ด้วย
และสำหรับใครนะครับที่ชอบรายการเที่ยวตามทิศหรือชอบเดินทางอย่างกับพวกเรานะครับก็สามารถติดตามได้ใน EP ต่อไปครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนหรือตามที่ไหนกันอีกครับสำหรับวันนี้ผมและพี่ก้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่า
พี่ก้องรู้ไหมครับว่าวัดมเหยงของเราเนี่ยไม่ใช่ของเราสิของใครนะ <laughs> เอาไปตัดเข้าสู่ช่วงรอบรู้ทั่วไป unseen อะไรนะความรู้ทั่วไปเรื่องอะไรวะเอ้ยแม่งกูปวดหัวแล้วเนี่ย